สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถึงคิวของ Ripper แล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้ยังอยู่ใน patch Beta Test ครับ ศูนย์จุดเก้าจุดสองสี่ เอช นะครับ Beta Test ก็ ไม่มีอะไร ไปสุ่มกระเป๋ากันเลยดีกว่า <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆ ไม่มีอะไรเลยฮะ ก็ยังไงดีอะ หึ เอาไงอะ <laughs> ไม่มีอะไรเนาะ คือประเด็นคือมันยังแบบว่าเป็น beta test ไง เดี๋ยวของใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ตอนนี้ก็มีอาวุธอะไรก็ใช้ไปก่อนนะครับ ไอ้หอกตัวเนี้ยมัน มันก็โอเคนะ ถ้าสมมุติค่าความแม่นยำไม่อยู่ที่ แปดสิบห้า ฮะ เออ มันน้อยเกินนะ มันน้อยเกิน เอากล้วยมาครับ reload หนึ่งทีมีกูเบิร์ดด้วย กูเบิร์ดเหรอ อืม เอาอันนี้ออกมาครับ reload หนึ่งทีมี อะไรอีกไหม เอาอันนี้ออกมา regen ออกมา แล้วก็ตังหมด อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถอยไปนิดนึง เอาถอยไปนิดนึงครับ ส่วนกล้วย อืม ขึ้นไหม อ่ะ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนครับ ไปกันต่อฮะ กล้วยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไฟตรงข้ามอะก็มีไม้กวาดอยู่ <laughs> มีแต่เราจะใช้หอกคู่เนี่ย เออ แต่มันก็แรงดีอยู่ถ้ามันขว้างโดนนะ เมื่อกี้มิดใช่ไหม เห็นนะ นี่ ทั้งๆที่แบบค่าความแม่นยำต้องแปดสิบกว่า มันก็ยังแทงมิดอ่ะ เออแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะ <laughs> มันทีไม่ค่อยโดน reload หนึ่งทีฮะ มีอันนี้ออกมาแล้วครับ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็ เอิ่ม ไปกันต่อฮะ หมวกด้วยปะ ไม่เอาดีกว่า หมวกยังไม่ต้องฮะ ไปตรงข้ามมีธนูสามอัน แล้วมีหอกสอง อุ้ย เสียเปรียบนะเนี่ย เสียเปรียบครับ เสียเปรียบ เราต้องรีบ รีบยิง รีบยิง ขออีกทีนึง อืม โอเค เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย ถามว่าวันนี้เราจะเล่นสายอะไรนะฮะ ก็ มัดรูมฟาร์มเนี่ย เรา เราเคยเล่นแล้ว Just Stat ก็ค่อนข้างดีนะ ประเด็นคือวันนี้ผมอยากจะเล่นสายดูดเลือดนะครับ ดูดเลือดมานานะ ก็ ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่า ยูนิคิวเนี่ย ตัวนี้มันจะเหมาะกับพวกของคนที่ใช้อาวุธแค่ชิ้นเดียวฮะ เหมาะมากสำหรับคนที่ใช้อาวุธแค่ชิ้นเดียวอย่างพวกไอ้บัตตัดซอสอะไรพวกนี้นะครับ ส่วน Girl Power เนี่ยเป็นไอเทมหนึ่งที่ดีมากๆนะฮะ ดีจริงๆ บอกเลยดีคอดๆดีมากๆฮะ ก็ อยากเอามาใช้อยู่เหมือนกัน เอาอะไรดี สองตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยมันก็แค่เพิ่ม เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ stamina นะฮะ เดี๋ยวเอา Girl Power มาแล้วกัน อย่างน้อยก็เอามาเพิ่มโอกาสชนะให้กับผมนะฮะ เอานี้ออกมาปุ๊บ อันนี้มาดิเกิลอยู่ครับ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้ว นี่วางนี่ ส่วนอันนี้วาง เอาวางไว้แถวๆนี้ก่อน วางไว้แถวนี้ ไม่ต้องรวมนะ ไม่ต้องรวม ไม่ต้องรวม นี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ฮะ แล้วก็เราไม่เจาะเกาะแล้วนะครับ ไปกันต่อฮะ Healing Herb นี่ซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ซื้อ <laughs> มันยังไงวะ <laughs> คือพูดยังไงเนี่ย ซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ตามนั้นเลยครับ ตามนั้นเลย คือมันจำเป็นแต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ ถ้าสมมุติเราได้บัตรทอนมาเนี่ยเห็นไหมได้มาเลยครับ Hungry Blade รวมไหมในในเมื่อมันมาทั้งคู่เนี่ย คุณจะเล่นไหม ถามใจดู เออ ถามใจคุณดูแล้วกันฮะ ขายไปเลยครับ หอกสองอันปุ๊บซื้อมาล็อกอันนี้ไว้ฮะ แล้วก็วางของปุ๊บวางวางไง มันวางตรงๆไม่ได้เหรอเฮ้ย นี่วางไว้ตรงนี้ครับ อันนี้วางไว้นี่ ส่วนอันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมล็อกนี่ก่อน คือผมตั้งใจจะเล่นในนี่นะ ดาบเวทฮะ ดาบเวท เออ เป็นมานาเติร์ดครับ อยากเล่นอยู่นะ แต่ในเมื่อมันมาแบบนี้แล้วเราก็สงเคราะห์มันหน่อยแล้วกันครับ ไปกันต่อฮะ มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ คือคุณจะไม่เล่นเชียวเหรอใช่ไหม มันก็ต้องเล่น เออ ตี้ ตี้เอาหลุด หลุด หลุดเห็ดนี่วะ <laughs> เออ พลังสาวน้อยเราหลุด หลุดเห็ดฮะ เขาไม่ trigger กัน แล้วของชิ้นต่อไปที่ผมจะซื้อก็คือสายไพ่ทั้งหลายนะฮะ สายไพ่ทั้งหลายเอามา trigger กับ Girl Power เรานะฮะ ตี้ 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 อื้อหือ เลือดเราไม่ลดเลยครับ ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีครับ ปุ๊บ นี้มาวางไว้ตรงนี้ฮะ reroll หนึ่งที เอา deck card มาก่อนครับ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้ไว้ฮะ ส่วนหอยนี่ค่อยว่ากัน เอานี้มาปุ๊บ เอานี้มา แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ คือพลังสาวน้อยของเราเนี่ย เขาจะ trigger กับ item ประจำคลาสนะฮะ ซึ่งสำหรับริปเปอร์เนี่ย ถ้าสมมุติมีการ์ดเนี่ย การ์ดทุกใบเลยนะครับ การ์ดทุกใบที่ไม่ซ้ำกันนะเขาจะ trigger หมดเลยฮะ หมดเลย แล้วเราได้อะไรบ้าง เราได้ regen เราได้ Empower ฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เอามาเพิ่ม damage ให้กับ ให้กับดาบของเราทั้งนั้นเลยนะครับ ทั้งนั้นเลย ตี้ หรือไม่ ฝ่ายตรงข้ามมีอะไร มีกระเทียมปะ ไม่มีนี่หว่า เอ้ย ค่อนข้างดีฮะ ค่อนข้างดี ปุ๊บ เอาอันนี้มาอีกหนึ่งใบครับ ล็อกอันนี้มาปุ๊บ ได้หนึ่งใบ แต่ไม่ trigger แล้วนะ trigger แค่อันเดียวครับ แล้วก็อันนี้ล็อกไว้หน่อยนึง แล้วก็ อืม ติ๊กตอก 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 อยากได้ตะเกียงอะไปกันต่อครับ wave ที่เจ็ดแล้วฮะ wave ที่เจ็ดแล้ว ฝ่ายตรงข้ามก็มีบัตรทอนเหมือนกัน เรามีพลังสาวน้อยเหมือนกันนะ แต่สาวน้อยของเราไวกว่า ไวกว่า ไวกว่า นี่ สาวน้อยเราเก่งกว่าฮะ สาวน้อยเรา เอ้า เดี๋ยวนะ Empower เราน้อยกว่าเขาอะ Empower น้อยกว่าเขา แล้วเราโดนหนักกว่า เราไม่มีโล่ <laughs> เอ้า จะอวยซะหน่อย เออ เราไม่มีโล่ ซะงั้น อันนี้วางไว้ตรง อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาวางท่านี้แล้วกันฮะ ส่วนอันนี้เอาออกมาอีกอันนึง วางไว้ตรงนี้ <laughs> เออ เอาออกมาทำไมเยอะแยะ อันนี้วางท่าไหนดี ต้องวางตรงนี้ใช่ไหม วางตรงนี้ครับถึงจะได้ปุ๊บปุ๊บ ถ้ามันติดไม้ติดมืออย่างนี้นะฮะ อันนี้วางนี่ นี่วางนี่ อ่า ได้อยู่ไหม ได้ทุกใบครับ ได้ทุกใบ ส่วนมีด มีดนี้เดี๋ยวผมซื้อมาเผื่อไว้ก่อนนะฮะ เผื่อไว้ก่อน เอิ่ม อยากได้ช่องเพิ่มอะ reroll หนึ่งที มี อ่ะ ช่องเพิ่มมาฮะ ช่องเพิ่มมาก็มา ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมากำลัง craft ชุดเกราะฮะ เขามี double axe แต่เราก็ยังไม่มีชุดเกราะนะฮะ ไม่มีชุดเกราะ แต่สาวน้อยของเรานี่เด้งได้เด้งดีฮะ ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า วิฮะ หนึ่งจุดห้า วิ แต่ดาบเรานี่ ตอนนี้ stamina เราค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างดีฮะ ใช้น้อยด้วย อืม น่าสนใจ น่าสนใจ โจ๊กเกอร์ อืม โจ๊กเกอร์ อันนี้เขา trigger กับอะไรอยู่ trigger ถึงนี่แล้วนะ โจ๊กเกอร์ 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 random หก buff อ่ะ หยิบมาก่อนครับ reroll หนึ่งที มีแส้อีกอันหนึ่งเอาปะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเยอะไปหน่อยเนาะ มันจะเยอะไปหน่อยครับ reroll หนึ่งที มีลิซาดอนมา เดี๋ยวเอาอันนี้มา เอานี้มาหนึ่ง ล็อกลิซาดอนไว้หน่อยครับ ส่วนเห็ดนี้ก็ไม่เอาแล้วมั้ง ผมว่าไม่เอาแล้วฮะ ขายนี้ไป เอาลิซาดอนมาดีกว่าฮะ แล้วก็ อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้ มีด อ่ะ มีดวางไว้นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่นิดนึงนะฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อครับ สายไพ่ข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันใช้พื้นที่ค่อนข้างเยอะฮะ พื้นที่เยอะไม่พอมันสเปะสปะอีกนะ <laughs> ตี ตี โอเค เรามี regen มาสามหน่วย สี่หน่วย ไม่รู้พอป่ะเนี่ย พอ พอเกิดใหม่ป่ะ แล้วฝ่ายตรงข้ามตี damage ไม่ธรรมดานะ สามสี่หน่วย สามสี่หน่วยฮะ แล้วก็เฮ้ย พอดีเลย Blood Manipulation นะ มาเลย มาเลยครับ วางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วบัตรทอนมาอีกอัน หนึ่งอัน มาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ วางไหนดีเนี่ย <laughs> ซื้อ ซื้อมาแหละ ไม่รู้จะวางไหน reroll หนึ่งทีฮะ มีอันนี้มาอีกหนึ่ง แล้วก็ อันนี้ถ้าซื้อมาเป็นสายเวทเลยนะ ถ้าซื้อมาเป็นสายเวทเลยครับ มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ พูดถึงอ่ะ ไม่เหมาะเลยครับ ถ้าสมมุติจะเล่นเวทมันก็ต้องเวทคู่ฮะ แต่เอาซื้ออันนี้มาก่อนช่วยกันละลาย ละลาย regen ฮะ แล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ไปกันต่อฮะ เอ๊ะ ยังไงเนี่ย mana orb เรามา มาสามลูกแล้วฮะ มาสามลูกมันก็น่าสนใจนะ น่าสนใจครับ เอาบัตรทอนลงมาก่อนไหม <laughs> ตี ตี แต่ตอนนี้ regen เราไม่พอใช้แล้วฮะ regen เราไม่พอใช้แล้ว ตี ตี ตีไปก่อน เอ้ย ถามว่า comp นี้มันก็โอเคนะ comp นี้ก็โอเคฮะ เล่นไม่ยากเลย แล้วไงเนี่ย <laughs> แซ่มาอีกหนึ่งอัน <laughs> แซ่มาหนึ่งอัน แล้วเล่นยังไงเนี่ยฮะ คือมันล่อตาล่อใจมากฮะ ล่อตาล่อใจมากก็ซื้อมาเลยแล้วกันฮะ ล็อกอันนี้ไว้หน่อยนึง ส่วน mana orb นี่เดี๋ยวผมซื้อ แค่สองอันพอฮะ แค่สองอันก็พอ แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ หนึ่ง สอง อืม จะวางท่าไหนดี วางท่าไหนดี เอา reverse ออกก่อนแล้วกันฮะ reverse ออกก่อน แล้วก็ อันนี้วาง ชึบชึบชึบ คือผมต้องรวมของก่อนนะประมาณว่าเกมนี้โยนเลยนะฮะ เกมนี้โยนเลย โยนปุ๊บนี้วางตรงนี้ อืม วางท่านี้ไปก่อน วางท่านี้ไปก่อนครับ แล้วก็ไปกันต่อฮะ บัตรทอนสองอัน แล้วของเพิ่ม regen ไอ้ของเพิ่ม stamina ผมไม่มีเลย ไม่มีเลย เลยตีสองทีหมดหลอด ฝ่ายตรงข้ามมีมังกรตุ้งแช่ฮะ มังกรตุ้งแช่ แต่เรามีดูดเลือดครับ ดูดเลือดเรามา ตี ดูดเลือดเราแรงมากนะ แรงมากๆเลยครับ ตี โอ้โห แรงเว้ย ดูดเลือดแรงมากฮะ อืม โอเค เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ โอเค ได้ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ บอกแล้วไพ่มันจัดยากดูนี่มันใช้พื้นที่เยอะมากๆนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามครับมีโล่อยู่ร้อยกว่า โล่อยู่ร้อยกว่า เรา stamina เนี่ยมันจะไม่พอใช้ครับ แต่เรามีกระเป๋านะ มี relic case ครับ relic case เนี่ยจะช่วยลดการใช้ stamina ครับ <laughs> เราก็ลุ้นกล้วยนะ กล้วยลูกหนึ่งครับ เต็มที่ฮะ ตี้ ตี้ damage หกสิบแล้วฮะ หกสิบเจ็ด ไหนดูซิ damage เรามันเท่าไหร่เนี่ย อันนี้ร้อยหนึ่ง <laughs> อันนี้เจ็ดสิบ โอ้โห หนามทั้งหนามทั้ง ทั้งดูดเลือดเลยฮะ ค่อนข้างดี เราตีแรงด้วยฮะ ตีแรงด้วย reload หนึ่งทีฮะ มีกระเป๋า มีอันนี้ออกมา ปุ๊บ วางไว้นี้ เดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้หน่อยครับ อันนี้วางไหนได้บ้างเนี่ย อืม วางตรงไหนได้ วางตรง joker card แต่ผมต้องจัดการ์ดใหม่อีกแล้วใช่ไหม <laughs> วางโจ๊กเกอร์ เออ เดี๋ยวผมจัด จัดการ์ดใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ อะไรเนี่ย คือแบบ คือ คือคุณต้อง ต้องจัดการ์ดตลอดอะ คือแบบอย่างเงี้ย ปึ๊บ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  มา เลี้ยวโค้งมาครับ ตีโค้งมา โจ๊กเกอร์ครับ อยู่นี่ นี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้วางไว้นี่ อ่ะ นี่ขยับนี้นิดนึง ได้ไหม ได้ ส่วนอันนี้อ่ะ คือ คือน้องสาวเนี่ยจะไปวางตรงไหนได้ อันนี้ได้สี่แผ่น อ่ะ สี่แผ่น ถ้าวางเนี่ยได้สาม นี้ได้สี่ เออ <laughs> อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ อ่ะ ได้ดูดเลือดด้วย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อน ตามจริงวาง ถ้าวางไว้เนี่ยมันได้ได้สามจุด อืม มันดีใช่ไหม มันดีเปล่า นี้วางนี่ นี้วางนี่ อ่ะ อย่างน้อยก็ได้ห้าจุด ห้าจุด ไหวป่ะ <laughs> ไปกันต่อฮะ เอ้ย เดี๋ยว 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 หลุด ตรงไหนหลุด อ๋อ ตรงนี้หลุด อืมหืม เกือบไปละ หลุด โอ้โห หลุด หลุดจริง หลุดจริง หลุดจัง ท่านนี้วางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้ วางไว้ วางไว้ เอากล้วยออกก่อนดิ เกะกะ อันนี้วางไว้นี่ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ นี้วางนี่ สี่ อันนี้วางนี่ ห้า หก โอ้โห คือคือการจะจัด deck การ์ดนี่แบบศิลปะสุดๆนะฮะต้องใช้ศิลปะสุดๆเลยนะอืมอันนี้ได้สามอันนี้ได้ห้าโอเควางไว้ตรงนี้ส่วนไออีกใบหนึ่ง ไม่ใช่ไอ้กล้วยลูกหนึ่งนี่ฮะวางไว้ตรงนี้ครับไปกันต่อฮะ เพิ่ม stamina ด้วยกล้วยลูกเดียวอ่ะเล่นยังไงไปดูกันฮะฝ่ายตรงข้ามฮะมีแส้ด้วยหนามผู้เข้าสายหนามพร้อมฮะสายหนามสายหนามปุ๊บเดี๋ยวนะเขาเล่นอ๋อนี่ไง Poison Ivy ฮะ Poison Ivy เขาติดพิษเราเขาติดพิษเราตีเอ้าแล้วชนะซะละ งงเลยงงเลยฮะอืมอันนี้วางเอาวางไว้ตรงนี้ครับล็อกอันนี้ไว้หน่อยครับ reroll หนึ่งทีมีช่องมา ช่องมา ช่องมาปุ๊บเอาวางวางของที่ไม่จำเป็นนะ <laughs> วางไว้ไกล reroll หนึ่งทีครับมีการ์ดอีกหนึ่งใบฮะแล้วไปกันต่อครับ การ์ดใบนี้ทำอะไรได้เนี่ย ผมก็ลืมดูเออจะว่าไปเรามาเช็คคุณสมบัติการ์ดกันนิดนึงฮะซึ่งผมก็ไม่ได้อ่านได้หมดทุกอันหรอกนะ อืมตี้ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นแส้หนามเอ๊ะผมเห็นบ่อยจัง ไอ้นี่มัน buff มานะฮะมันมีโอกาสได้ empower เพิ่มต้อง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันมัน buff มามัน buff มาแล้วมันได้เลือดเพิ่มฮะได้ empower แล้วมันได้เลือดเพิ่มแล้วตี้นี่อ่ะสู้การดูดเลือดได้เหรอ <laughs> สู้ไม่ได้เออสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้แล้วได้การ์ดดอกบัวมาสามใบ เรามาเพิ่ม damage ให้กับลิซาดอนเราดีกว่า อันนี้วางท่าไหนท่านี้ได้หนึ่ง การ์ดนี้หนึ่งคือการ์ดดอกบัวเนี่ยไว้หลังๆหน่อยนะครับเอาไว้หลังๆหน่อยเพราะว่า อืม หรือว่าเดี๋ยวผมลองผมลองผมลอง อันนี้วางไว้นี่เอาดอกบัววางไว้ตรงนี้เพราะว่าเราโดน debuff กันตลอดเอ้ยเราโดน buff กันตลอดฮะไปกันต่อฮะ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะดูกันช้าๆแล้วกันฮะวันนี้เราจะดูการ์ดกัน ที่ ศูนย์จุดห้า ครับ ติ๊ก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 ปุ๊บเปิดได้โล่สิบสองหน่วยโอเคสิบสองหน่วยติด ติดไอ้ น้ำแข็งด้วยนะอันนี้ทั้งบวกทั้งลบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ปึ้งมามีบวกดูดเลือดบวก heat ได้ mana ด้วยอ่า reverse reverse สะท้อน debuff โอ้โหมันได้เยอะจังวะ ได้เยอะเนี่ยแล้วฝ่ายตรงข้ามตีแรงยังไม่ได้ดูเลือดตัวเองเลยครับผมอะเปิดปุ๊บโอเค damage ขึ้นไปตอนนี้เลือดผมอยู่สองร้อยโดนตีไปร้อยหนึ่งฮิวมาเป็นร้อยอยู่ ตี ฮิวขึ้นมาโดนไปอีกเก้าสิบเราฮิวขึ้นมาอีกสู้ๆโอ้โหฝ่ายตรงข้าม cri เฉยเลย แม่ทำไปได้ อืมเรามี mana ใช่ใช่เรามี mana เดี๋ยวเอานี้มา reroll หนึ่งทีมีล็อกอันนี้ไว้หน่อยครับ wave ที่สิบหกแล้วใช่ไหม เอ่อล็อกอันนี้ไว้อีกหน่อยหนึ่งครับแล้วไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามก็มีการ์ดเหมือนกันมิสเตอร์สตุกเกอร์เหมือนกันเขาเร่งอะไรเนี่ยเร่งพิษเร่งพิษเร่ง debuff ฮะ เร่งพิษกับเร่ง debuff เราตีแล้วเขาลบ damage เราฮะเราเปิดมาตะก่อนเปิดมาตะเลือดเราสามร้อยสิบหน่วยขึ้นมายังยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นปุ๊บเราตีเขาไม่เข้าฮะตีเขาไม่เข้า damage สิบสี่ สิบสาม สิบสี่เจอโอ้โหเจอคาตานะอือหือ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นก่อน ทำไม damage ของเราเหลือ สิบสอง หน่วย สิบสอง หน่วยแบบนี้นะฮะ ก็มาเช็คดูเลย damage ของเราจะเพิ่มขึ้นตามค่า หนึ่ง เราใช้ regen ในการสร้างดูดเลือดและหนาม แล้วเขาบอกว่าเขาจะเพิ่ม หนึ่ง damage ให้ก็ต่อเมื่อเรามีหนาม หนึ่ง หน่วย หรือไม่ก็ดูดเลือด หนึ่ง หน่วย นั่นคืออย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ถ้ามีสองอย่างก็บวกไปเลยอย่างละหนึ่งหน่วย ซึ่งตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง <laughs> เราเหลือดูดเลือดแค่หนึ่งหน่วยฮะ ซึ่ง damage เราหายหมดเลย หนามก็ไม่มีฮะ ทำไมทำไมทำงั้นน่ะ น้องสาวเหล่านี้นะฮะ แฟนๆของเขาเนี่ยก็ทำการลบไปที่เรียบร้อยแล้วฮะ ลบทิ้งหมดเลยนะ <laughs> ลบ ลบดิ ไอ้ลบ buff ของเราทิ้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ช่วยในการเพิ่ม ยี่สิบ debuff ให้กับเราฟรีๆด้วยนะฮะ <laughs> ก็ แปด วินาทีใช้มิเตอร์สตุกเกิลเร่งขึ้นมาฮะ แล้วก็มีติดพิษด้วย ส่วนคาตานะนี้นะครับ ก็ทำการลบ damage ของเราออกด้วย เออ ลบ damage ที่ ที่เพิ่มขึ้นมาของอาวุธนะฮะ ลบออกไปเพิ่มให้กับตัวเองด้วยนะฮะ ก็หนักอยู่ <laughs> ไอเนี่ย stun ด้วย <laughs> ติด stun ด้วย โอเค อืม ไงดี wave ที่สิบเจ็ดแล้วฮะ wave ที่สิบเจ็ดปุ๊บ อ่ะ ใส่ไปอีกอันหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อันนี้ เอ้ย อันนี้ นี่ นี่ของดี สิบสองบาท สิบสองบาท อ่ะ ขายนี้ไปฮะ ซื้อนี้มาปั๊บ วางไว้ตรงนี้ปุ๊บ อ่า อันนี้วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ผมเอามาทำอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ได้มาทำอะไรเนาะ เออ ไม่ได้ทำอะไรครับ อืม ไปกันต่อฮะ พลาสติก ไพมาสติกออฟนะฮะ ก็ลูกอมของเรานั่นเอง ปุ๊บ มีสิบ สิบห้าโลมาจากไหน อ้อ จากไหนถุง ถุง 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 ไปเปิดอมตะแล้วครับ เปิดอมตะ ไฟตรงข้ามมีเลือดอยู่ ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยกว่า แล้วเรามีดูดเลือด ขึ้นทันไหม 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 ตี ไม่ทันนะ ขึ้นไม่ทัน damage ของไฟตรงข้าม Empower มันเวอร์มากจริงๆ Empower นี่เวอร์เวอร์ เวอร์มากๆ เพราะว่านี่เขาจะ เขาได้จากแครอทกูเบิร์ต แล้วก็จากแส้ด้วยนะฮะ จากแส้ด้วย ค่อนข้างเร็วกว่าน้องสาวนะ พลังสาวน้อยเราสู้ไม่ไหวนะฮะ สู้ไม่ไหว damage เราเท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ กว่า damage เขาเลยหกสิบ กว่า สู้ได้นะ สู้ได้ ตี หนึ่งจุดสอง วิ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า ก็ค่อนข้างดี แต่ไม่มี stamina ฮะ คือผมหาอยู่นะ ไอหา หายา หายาอยู่ หายาอยู่ wave ที่ สิบแปด ครับ reroll หนึ่งทีจะว่าไปไอยาของผมนี่มันก็ไม่ออกมาให้เลยฮะ นี่ได้สามจุด อันนี้ได้ห้า เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เหลือตั้งเจ็ดบาทครับ reroll หนึ่งทีมีมังกรน้ำแข็งอีกหนึ่งตัว มังกรน้ำแข็งอีกหนึ่งตัว อืม ติ๊กตอก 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 เอาไปใส่ตรงไหนได้บ้าง เอาไปใส่ตรงไหนได้บ้างหืม ติ๊กตอก ติ๊กตอก อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน ขยับมานี้หนึ่งปุ๊บ อันนี้วางนี้น้องสาววางไว้ตรงนี้ที่เดิม นี้วางไว้นี่ แล้วก็มังกรวางไว้ตรงนี้หนึ่ง นี้สอง อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่าโล่เราจะได้เท่าไหร่นะ ก็ตัวนี้มันใบที่เจ็ดใช่ไหม บวกหกต่อการ์ด ต่อการ์ดที่เปิดมาแล้ว เจ็ด หก สี่สิบสอง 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 สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ ใบนี้จะต้องเปิดมาได้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ โล่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูครับ ไปกันต่อฮะ เวฟสุดท้ายครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เล่นสายดูดเลือดเหมือนกันนะฮะ แล้วก็คลิด้วย เขาคลิได้นะฮะ เขาคลิได้ปุ๊บ เราดูดเลือดมาเปิดอมตะแล้วฮะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ฝ่ายตรงข้ามก็สามสิบกว่าแล้วเขามีลักฮะ เขามีค่าลัก ไอ้เจ้ายีราฟนี่มันสร้างเอาสร้างเอาดูดิ มันสร้าง regen นะฮะ มันสร้าง regen แต่ damage เก้าสิบแล้วครับ ของเรา damage เท่าไหร่ เจ็ดสิบ เปิดอมตะเหมือนกัน ตี เราตีเร่งเร่งดูมา อื้อหือ น่าเสียดาย <laughs> น่าเสียดายดู damage มันดิ <laughs> คือมันมันโกงอ่ะ <laughs> มันโกง มันเร่งความเร็วดาบเราเฉยเลย เอ้ยดาบเขาฮะฮังกี้เบดมันเร่งความเร็วอ่ะ แล้วดูนี่ดิ ดูดเลือดแปดสิบสามจากไอยีราฟตัวนี้ฮะ แล้วทีนี้มันได้ combo กับไอตราใบไม้ฮะ คือแบบยังหรูเลย คือการที่ตราใบไม้สามารถที่จะสร้าง luck ได้ทุกๆสอง สองจุดหก วินาทีเนี่ย ไอยีราฟพวกเนี้ยมันเนี่ยประมาณว่าสร้างหนึ่งก็สามารถทำได้เลยนะฮะ ทำได้เลย บัตร manipulation นะฮะ เขาบอกว่ามันจะมีผลของการสร้าง damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ healing ของ healing ก็คือที่คุณ heal ไปฮะ your healing คุณ heal heal เท่าไหร่ไปสร้าง damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งงไหม งงหรือเปล่าเนี่ย unhealing ฮะ unhealing เนี่ยคือเขาสร้าง damage ผมอะ เก้าสิบแปด damage นะ จาก Hungry Blade ฮะ จาก Hungry Blade แล้วทีเนี้ยเขาจะดูดเลือดขึ้นไป หนึ่งร้อยสิบห้า คือยังไงวะเนี่ย <laughs> ตี เก้าสิบแปด ฮิว หนึ่งร้อยสิบห้า นะฮะ ฮิว หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วเขาจะทำการสร้าง damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยสิบห้า ใช่เลยฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบห้า หารห้า ได้สาม ใช่เลยฮะ ยี่สิบสาม คัน unhealing แสดงว่าสายดูดเลือดแล้วเนี่ย นอกจากการดูดเลือดจาก damage แล้วเรายังต้องเสียเลือดจากการ การที่เขาฮิวตัวเองอีกนะ เออ ยากเลย เล่น แต่ก็เล่นสนุกดีนะ แวม ไอสายแวมไพร์เล่นสนุกดีฮะ ดูดเลือด แต่ damage เราไม่ถึงเนี่ย <laughs> ขนาดเขา damage แค่มีดอันเดียวอะแต่เรามีมีดสองอัน แต่เรามีปัญหาเรื่อง stamina ด้วยฮะ พอดีผมหาไอยา ไอไอนี่ไม่เจอ Heroic Potion นะ ผมหาไม่เจอ ไม่ใช่ว่าผมไม่หานะ ผมหาไม่เจอ มันไม่ออกมาเลยนะ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ ว่ามันไม่ออกมาให้ผมเลย <laughs> น่าสงสาร โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ